สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ V Nightmare อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มีเซอร์ไพรส์นะครับจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดของอู่แต่ผมได้ไปซื้อรถมาใหม่คันหนึ่งนะฮะจะบอกว่าใหม่ก็ไม่ได้นะเพราะสภาพมันก็แบบมาเป็นชิ้นเลยมาดูกันว่านะทุกคนนะจะมีปฏิกิริยาไงบ้างนะครับโดยที่ผมตั้งกล้อง DJI ตัวนี้ไว้นะฮะแอบไว้
อะไรวะเนี่ย โอ้ย เว้ย
<laughs> เมื่อกี้คำแรกที่ตะโกนบอกว่าอะไร
โอ้ยเฮีย
<laughs> เว้ยวีไปซื้อมาใหม่อันนี้
เดี๋ยวมากันหมดแล้วเหรอ
มาแล้วมากันหมดแล้วโดนทุกคนคันนี้วีไปซื้อมาใหม่ครั้งที่แล้วป๊อกแป๊กไงรอบนี้มาแบบป๊อกป๊อกเลย บอกเลยว่ามาเป็นชิ้นเขาบอกวีว่าเป็น KR 150คันนี้ ซื้อมา 5,000 จริงๆมันมาเป็นกระสอบเลยนะคันนี้
มันเป็นใบพัดนะเนี่ย
KR ตัวเก่า เนี่ยเบาะ KR
เป็น KR หมดเลยวะ เดี๋ยวเลขไปเช็คดูว่าเป็น KR หรืออะไร
เล่มเขียวก็มีนะคันนี้อยากจะทำให้มันเป็นแบบสภาพเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรบ้างไง
เดี๋ยวดูของก่อนว่าของมันมีอะไรบ้างเดิมมันจะเดิมได้แค่ไหน
เจ้าของห่วงมากนะคันนี้รู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
มาทุกคืนเลย
มาดูรถไง
มาชุดไทยบ้างชุดขาวบ้างเขาบอก
อ๋อมันคงมีงานแถวนี้เปล่าลอยมาหรือเดินมา
แล้วแต่บางครั้งก็ลอยบางครั้งก็เดิน
สเก็ตมาเปล่า
คนแถวนั้นก็เห็นกันบ่อยก็เลยมาฝากไว้นี่ก่อน
เฮ้ยบอกไปคืนเจ้าของดีกว่า
ล้อเล่น
เอาล้อเล่น
ยังอยู่เจ้าของยังอยู่เอางี้เข้าไปประชุมข้างในเดี๋ยวมันร้อนซึ่งจริงๆอ่ะความต้องการของวีที่ซื้อคันนี้มาเข้าไปดูในกลุ่มมาปกติแล้วคนที่มันแต่ง KR แต่งกันเป็นแสนๆเลยรู้ป่ะแต่คันนี้วีอยากให้ทีมเราอะทำรถคันนี้ขึ้นมาโดยใช้อุปกรณ์ที่ไม่ต้องแพงเผื่อใครที่เขาดูอะเขาจะได้ทำตามเราได้
เรามีท่อเดิมเราได้ท่อเดิมแล้ว
ซึ่งจริงๆคันนี้จริงเป็นวิกเตอร์
ตอนแรกก็ยังงงอยู่ทำไมมันมาเป็นตูดเป็ด เพราะจริงๆอ่ะมันต้องเป็นท้ายแบนแบบเหมือนหน้ากากโรบอคอปอ่ะใครไม่รู้จัก KR ถือว่าเกิดไม่ทันยุค 90 สงกรานต์ถ้าย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วต้อง
แล้วก็นั่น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 ใช่ไหม
ตัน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 
อ๋อ
มัน step นี้
ยุคนู้นใช่ไหม
เดินถือแป้งทั่วเลยพอดีเลยเมื่อก่อนตัว
ก็ที่เรามีเครื่องแต่ชิ้นส่วนบางอย่างของเครื่องมันหายไป เดี๋ยวต้องมาดูว่าอะไรหายพวกฝาปิดอะไรเงี้ยหายไป แล้วชุดสีทั้งหมดที่เจอเนี่ยเป็นชุดสีแท้ของคาวา
แท้เลยเหรอ
แท้หมดมีไฟหลังแต่เราไม่มีตัวโคมมันดุมนั่นดุมของมันตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดำ เครื่องใบพัดที่บอกไปสวิงอาร์มมีโช้คมี
แต่เหมือนก็เนี่ยดูจากสีเหมือนพยายามทำสีมาเหมือนกันนะเพราะที่มันเป็นสีรองพื้นเนี่ย
เหมือนสีกระป๋องอะพวกเนี้ย เหมือนเขาเคยจะทำนะเนี่ย ถ้าดูจากรอยผ่าเนี่ยที่เขาน่าจะเป็น
mark ไว้
mark ผ่าเนี่ย
แล้วก็มาถึงตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องของเราก็ ช่างก็ได้ผ่าเครื่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือลูกสูบนะครับจะมีรอยเบรกมาแล้วนะฮะต้องถามช่างอันนี้ทำไงดี
คว้านเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนลูกสูบใหม่ขยับไซส์ก้านสูบมันหลวมแล้วซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนใหม่มันก็จะดังเครื่องก็จะดังผ่ามาขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย
นี่คือเขาทำมาก่อนแล้วใช่ไหมก่อนจะมาถึงเราใช่ไหมแล้วบางรู้ไงว่าเครื่องเขาทำมาแล้ว
เราดูจากประเก็นเพราะประเก็นมันใหม่
อ๋อเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเกณฑ์มาใหม่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรานะครับก็ส่งเครื่องเนี่ยไปที่โรงกลึงนะฮะให้โรงกลึงจัดการเรื่องนี้ให้เราไป
ใช่
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for
ตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนการทำสีแล้วนะครับสีที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นสีของมอนิสันนะครับโดยสีที่ผมจะทำตัวรถนะครับจะเป็นสีของฟลอร์ดนะฮะซึ่งสีที่ผมเลือกนะครับคือสีทูเลสนะครับส่วนตัวนี้พวกโครงเหล็กตามรถต่างๆนะฮะผมจะเลือกใช้เป็นของนิสสันนะครับชื่อว่า Silver Diamond นะฮะสีที่ผมเลือกใช้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีจะออกมาสวยหรือเปล่าก็มาถึงขั้นตอนการทำโครงนะฮะผมจะพามาดูสีก่อนเลยนะครับสีโครงนะครับที่ผมทำมาใหม่นะครับก็จะเป็นสีบอลเงินนะฮะตัวนี้ส่วนตัวสีได้บอกไปแล้วนะครับตอนข้างต้นว่าใช้สีเบอร์อะไรนะถ้าใครอยากจะทำตามนะครับก็ดูตามเบอร์สีได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของ KR นะครับที่เราซื้อมานะครับรวมทั้งล้อด้วยนะครับล้อที่ผมเลือกใช้อ่ะเป็นล้อสีทองนะเพราะว่าอยากให้แบบได้ feel แบบว่าวัยรุ่นทรง A หน่อยแกนโช้คผมก็ซื้อมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็บังโคลนหลังบังโคลนหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อมาใหม่นะครับโดยคันนี้ความตั้งใจของผมนะครับเราจะไม่ใช้อะไหล่ที่มีราคาแพงเลยเราจะใช้อะไหล่ทั่วไปเนี่ยที่หาได้ตามท้องตลาดแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะฮะปัญหานะครับที่ผมเจออยู่ตอนนี้คือเรื่องถังน้ำมันนะฮะซึ่งมันเก่ามากแล้วก็มีการผุด้านใน มีสนิมขึ้นเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังผ่าถังนะให้ช่างด้านนอกนะครับผ่าถังแล้วก็ขัดถังให้ใหม่ ก็สำหรับตัวชุดสีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุดสีเนี่ยไปทำสีรองพื้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปะโป๊ตรงรอยแตกอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะเอามา fitting กับรถติดเครื่องเข้าไปนะครับ เพื่อจะลองสตาร์ทและขับดู ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็จะเอาชุดสีเนี่ยกลับไปทำเป็นสีจริง แล้วก็มาประกอบรถจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราไปดูตอน fitting รถกันดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่ผมทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่จะสตาร์ทรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าติดหรือเปล่า เครื่องแน่นมากฮะ แต่ประเด็นคือมันยังไม่ติดครับตอนนี้สตาร์ทอะเมื่อกี้มันเหมือนกับมันอะไรมันหลุดหรือเปล่าทำไมมันไม่ติดอะ เฮ้ยบ้าไม่ได้ต่อ
น้ำมันลง น้ำมันลงปกติ ก็เป็นที่คาบู
ลองสักรอบไหม
น่ารอบนี้น่าจะติด
ลอง ตอนนี้นะครับรถจะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถไปขับให้ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนนะครับการ fitting ชุดสีรถทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็จะเอาชุดสีที่ผมทำไว้อย่างเงี้ยที่โป๊ไว้อะไรอย่างเงี้ยไปทำสีแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนเสร็จออกมานะครับหน้าตาคันนี้จะออกมาเป็นยังไงแล้วผมลืมพูดถึงหลายๆคนอาจสงสัยว่าทำไมตอนที่เราคุยกันเราคุยกันว่าเราจะทำเป็น KR นะครับแต่เรากลับมาทำเป็น Victor ผมจะบอกเหตุผลให้ 1. การทำ KR นะครับผมได้เช็คอะไหล่ทั้งหมดของ KR แล้วอะซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากนะครับผมมองว่าการที่จะชุบชีวิตรถ1คันนะไม่จำเป็นต้องลงทุนขนาดนั้นนะจากที่คำนวณออกมานะถ้าทำเป็น Victor เหมือนเดิมอะผมจะใช้งบประมาณอยู่แค่ไม่กี่หมื่นบาทประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 แต่ถ้าเป็น KR ผมบอกเลยว่า 50,000 ไม่อยู่นะฮะเฉพาะเรือนไมล์อย่างเดียวก็ 5,000 แล้วอะผมว่าอะไรมันแพงเกินไปอะครับก็เลยย้อนกลับมาทำเป็น Victor ดีกว่าแล้วสำหรับยางที่ผมเลือกใช้นะครับก็เป็นยางนี่เลยครับ VeeRubber นะครับสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะฮะเป็นยางนะครับคุณภาพดีนะครับราคาไม่แพงแนะนำเลยครับ VeeRubber ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูยางก่อนและนี่ก็คือนะครับยาง VeeRubber นะครับดอกที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นดอก VRM 159นะครับ VeeRubber ใช้ดีนะสำหรับยางมอเตอร์ไซค์นะตัวผมเองผมใช้ VeeRubber มาตลอดนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณทาง VeeRubber นะครับที่ส่งยางดีๆมาให้เรานะครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับ Victor คันนี้นะครับ จากที่ลอง test ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ใช้ได้ แล้วก็ตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยได้ขับ2จังหวะอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ก็สำหรับใครนะที่ชอบคันนี้นะ inbox มาได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าขายนะ ก็ลอง inbox มาคุยราคากันดูครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมากครับวันนี้เจอกันบ๊ายบาย